นี่คือกระเป๋า Tenba Cinelux นะครับ เป็นกระเป๋าที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำงานวิดีโอนะครับ เป็นกระเป๋าที่ work มากสำหรับคนออกกองครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของกระเป๋า Tenba Cinelux ตัวนี้นะครับ ว่ามีระบบการทำงานยังไงบ้าง น่าใช้ขนาดไหน ใช้งานภาคสนามเป็นยังไง และใครที่เหมาะกับกระเป๋าใบนี้ครับ นี่คือกระเป๋า Tenba Cinelux นะครับ เป็นกระเป๋าที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับคนทำงานวิดีโอใบเดียวเนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์ได้หมดเลยนะครับ ทั้งกล้อง gimbal จอ แบตเตอรี่ ระบบ wireless สายสัญญาณต่างๆ จะใช้จะเก็บเนี่ยก็สะดวกรวดเร็วเป็นที่สุด ปกติเวลาเราทำงานวิดีโอเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่ต้องประกอบเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะ gimbal นะครับที่ต้องติดตั้งแล้วก็ balance ทำให้เสียเวลามาก เวลาที่เราจะใช้งานแต่ละที ยิ่งถ้าเดี๋ยวใช้เดี๋ยวเก็บเนี่ยมันจะวุ่นวายมากๆ ไม่เก็บเป็นที่เป็นทางก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์มันกระแทกเสียหายมันจะเป็นเรื่องใหญ่ Tenba เนี่ยเลยออกแบบกระเป๋าสำหรับงานวิดีโอออกมานะครับ นั่นคือกระเป๋า Tenba Cinelux มันจะมีขนาดฟังก์ชันที่เหมาะกับงานวิดีโอโดยเฉพาะ ตัวกระเป๋า Tenba Cinelux เนี่ยมันจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ roller มีล้อลากกับแบบสะพายข้าง ซึ่งเราจะสามารถถือหรือสะพายข้างไปก็ได้ ที่ผมใช้อยู่ใบนี้นะครับ เป็นแบบสะพายข้าง ซึ่งสามารถถือไปได้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ขนของจากออฟฟิศไปออกกองนะครับ ใช้ระหว่างการทำงาน Tenba Cinelux เนี่ยเป็นกระเป๋าแบบเปิดบนนะครับทำให้หยิบของได้ง่าย แล้วก็ไม่มีฝามาเปิดให้เกะกะด้วย เนื้อผ้าเป็นแบบไนล่อนพิเศษนะครับ ซึ่งเหนียวทนแล้วก็ดูแลง่าย ซิปทั้งใบเป็น YKK หมด ซึ่งทนทานเป็นเลิศอยู่แล้วนะครับ ด้านล่างของกระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นไนล่อนเคลือบกันน้ำนะฮะเหนียวแล้วก็ทนต่อการขูดขีด ทนต่อการฉีกขาดนะครับ มันจะมีพื้นยางอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งอยู่บนสายรัด ตัวสายรัดเนี่ยสามารถคล้องเข้ากับกระเป๋าลากหรือรถลากได้นะครับ การตัดเย็บจะเน้นความเหนียวความแข็งแรงมากๆสำหรับการใช้งานหนัก ซึ่งความทนทานเนี่ยชื่อชั้น Tenba มันหายห่วงอยู่แล้ว มีจุดที่เราสามารถหิ้วนะครับได้ทั้งหมด 3 จุดที่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างทั้งสองฝั่ง มีห่วงนะครับสำหรับคล้องสายสะพาย แล้วก็มีสายสะพายมาให้ด้วย ตัวกระเป๋าเนี่ยจะบุฟองน้ำกันกระแทกไม่หนามากนะครับ แต่มีความนุ่มกำลังดีเลย ช่องกั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบ flex core นะครับ มันจะมีความแข็งแรงแต่สามารถดัดได้นะครับ เราสามารถกั้นช่องได้หลายแบบตามการจัดกระเป๋าของเรา พื้นกระเป๋าเนี่ยมันจะมี ฟองน้ำหมอนหนุนเล็กๆนะครับเพื่อให้เราสามารถ วางเลนส์ได้นะครับมันจะมีช่องแบ่งขนาดเล็กมาให้อีกนะครับแล้วก็มีสายรัดสำหรับรัดกล้องไม่ให้กลิ้งไปมาอีกด้วยตัวสายรัดเนี่ยสามารถถอดออกหรือว่าถอดไปเปลี่ยนตำแหน่งที่อื่นได้นะครับมันเป็นตีนตุ๊กแกด้วยเช่นกันด้านนอกจะมีช่องใส่ของทั้งสองฝั่งนะครับสามารถใส่อะไรที่ไม่หนามากนักเช่นพวกสายแบตเตอรี่คู่มือต่างๆอะไรพวกนี้ ส่วนด้านหน้านะครับมันจะมีช่องขนาดใหญ่แต่ไม่หนานักสำหรับการใส่ของด้วยเช่นกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมชอบจะเอาสายสัญญาณต่างๆเนี่ยมาไว้ในช่องตรงนี้ในการใช้งานภาคสนามนะครับผมจะใช้กระเป๋า Tenba Cinelux เนี่ยสำหรับใส่ชุดกล้องวิดีโอ2ชุดนะครับใน1กระเป๋า จะเป็นกล้องบวก gimbal เลนส์ชุด wireless จอไมค์ wireless นะครับแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องชาร์จ power bank สำหรับชุด gimbal นะครับ ตัวกล้องกับ gimbal เนี่ยจะประกอบกันเป็นชุดนะครับแค่ไม่ใส่สายไมค์เท่านั้นเองเวลาเราจะใช้งานก็เสียบสายเข้าไปก็ใช้ได้แล้วนะครับเวลาจะเก็บเนี่ยก็แค่พับกล้องเก็บถอดสายต่างๆนะครับแล้วก็ล็อกยัดลงกระเป๋าได้เลยการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้การทำงานเราสะดวกมากๆนะครับนับตั้งแต่เปิดกระเป๋าจนกล้องพร้อมทำงานเนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่แบบ2นาทีเต็มที่นะครับก็สามารถที่จะพร้อมในการถ่ายงานแล้ว ช่องเก็บของของ Tenba Cinelux เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมากนะครับการใช้งานเนี่ยหากมีอุปกรณ์จุกจิกเยอะๆเนี่ยผมมักจะใช้ร่วมกับกระเป๋าเก็บของของ Tenba เองนะครับ ผมจะมีแรปนะครับเอาไว้ห่อจอเพื่อกันกระแทกกันรอยต่างๆนะอันนี้จะใช้สะดวกมากมันจะมีตีนตุ๊กแกสี่มุมแล้วก็ห่อปุ๊บๆนะฮะจบเรียบร้อย มีกระเป๋าตัว Cable Duo นะครับเอาไว้ใส่สายต่างๆรวมทั้งใส่เครื่องชาร์จพกพา power bank กระเป๋า Toolbox นะครับเอาไว้ใส่เครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์จุกจิกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะมันก็จะหาง่ายแล้วไม่กระจัดกระจายพวกกระเป๋าเก็บของจุกจิกเนี่ยผมเอาไว้ใช้ทั้งงานวิดีโอแล้วก็งานภาพนิ่งด้วยนะครับไม่ได้จำกัดอยู่ที่งานวิดีโออย่างเดียว สิ่งที่ผมชอบ Tenba Cinelux ตัวนี้มากๆเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะประกอบอุปกรณ์ถ่ายวิดีโอของเราเนี่ยครับประกอบให้เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในกระเป๋านะครับพอเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็แค่หยิบเข้ามาเท่านั้นเองแล้วก็เสียบสายนิดหน่อยก็ใช้งานได้แล้วทำให้เราสามารถทำงานได้เร็วมากๆพอทำงานเสร็จเราก็ถอดสายออกแล้วก็พับเก็บแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับมันทำให้การทำงานเนี่ยคล่องตัวมากๆเราสามารถใช้กระเป๋าที่เป็นล้อลากได้นะครับอาจจะใช้ตัว Tenba Cinelux ที่เป็นรุ่นล้อลากหรือว่าจะใช้รถเข็นแล้วเอา Tenba Cinelux ที่ไม่ได้เป็นล้อลากเนี่ยใส่เข้าไปก็ได้นะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีช่องอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันเน้นเก็บอุปกรณ์ขนาดใหญ่ ซึ่งพวกชุดวิดีโอนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ขนาดใหญ่อยู่แล้วสำหรับคนที่ทำงานสายวิดีโอนะครับทำคอนเทนต์ทำแบบกล้องอยู่บน gimbal ถ้าแบบชุดไม่ได้ใหญ่อลังการแบบเป็นพวกกล้อง DSLR หรือ mirrorless อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ากระเป๋า Tenba Cinelux ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกล้องตัวใหญ่จริงๆ มันก็สามารถใส่เข้าไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ